พี่น้องบอสแพรวบอสซันก็มาถึงแล้ว แสดงความยินดีกับน้องแนนกับน้องไม้กับผู้จัดการยุ้ยพี่น้องจ้าพร้อมทั้งทีมงานแสงทองสุผู้สุคนพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้ามาแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวบอสแพรวผู้จัดการน้องซันมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องไม้น้องแนนในวันสำคัญของลูกๆ ขอให้หนูทั้งสองมีความสุขมากๆ เป็นคู่กันตลอดไปนะคะ รักๆค่ะพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้าแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้อง แสดงความยินดี ดีใจกับน้องแนนน้องไม้พี่น้องจ้า ยายนิวก็ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สู่ฟังด้วยพี่น้อง ยินดีด้วยนะคะน้องแนน เจ้าสาวสวยมากค่ะ น้องแนนน้องไม้ เจ้าบ่าวก็หล่อหล่อเจ้าสาวก็สวยมากค่ะ พี่น้อง ยินดีด้วยเด้อ ขอให้อีหลาแนนมีแต่ความสุข เจริญไปหน้าเด้อลูก ยินดีด้วยน้องแนน รักกันแบบนี้นานๆนะคะ พี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆแสดงความยินดีกับน้องแนนน้องไม้ ให้มีความสุขมากๆ congratulations ยินดีด้วยนะคะ น่ารักที่สุดเลย ขอแสดงความยินดีกับน้องไม้และน้องแนน ขอให้รักกันตลอดกาลจ้า มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองเด้อสาธุพี่น้อง เพิ่นว่าน้องแนนเพิ่นมีคู่แฝดพี่น้องละย่าเราก็อยากได้หลานแฝดทั้งสองคู่ว่าซั่นแซวกันพี่น้องเป็นตาฮักคักอยากให้เจ้าสาวสวยมากค่ะ เจ้าบ่าวก็หล่อมากค่ะ เจ้าสาวสวยยินดีด้วยนะคะ น้องแนน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เจ้าบ่าวก็หล่อเจ้าสาวก็สวยพี่น้องเป็นตาฮักคักเจ้าบ่าวเว้าถึงน้ำตาพี่น้องอั่นเว้าฮักน้องอั่นน้องแนนฮักเจ้าสาว พี่น้องเว้าดีๆยินดีนำเด้อเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว อยู่นำกันจนแก่เฒ่าเด้อลูก ยินดีด้วยจ้า ขอให้รักกันนานๆ อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองเด้อลูก น่ารักที่สุดเลย ทีมงานแสงทองก็เป็นตาฮักพี่น้องสู่หมู่สู่คนมา เป็นตาม่วนคักพี่น้องจ้าเพิ่นก็สิมีวงดนตรี โอ้ย ดีใจนำน้องแนนน้องไม้พี่น้อง ความสุขเนาะ แสดงความยินดีด้วยแฟนคลับแฟนเพลงกำลังไหลเข้ามาแสดงความยินดีกับน้องแนนน้องไม้พี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย แฟนคลับแฟนเพลงก็บอกขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ น่ารักที่สุดเลย ทีมงานแสงทองก็เป็นตาฮักสุผู้สุคนพี่น้องจ้าขอแสดงความยินดีกับน้องแนนน้องไม้มีความสุขมากๆเด้อมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองฮักกันนานๆตลอดไปเด้อจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย